สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ นะคะ มาบ้างหายบ้าง เดี๋ยวตอนนี้ตุ้มจะมากำหนดเวลาเนาะ ไลฟ์สดสอนแต่งหน้านะคะ อาทิตย์หนึ่งสักสองครั้งนะคะ จะได้มีเวลาไปทำงานอื่นบ้าง เพราะว่าข้อมูลตรงนี้เวลาทำขึ้นมาเนี่ย เราอัดบันทึกวิดีโอมันจะเต็มนะคะ วันนี้ก็ต้องไป เตรียมตัวที่จะแต่งหน้าลูกหมูพรุ่งนี้นะคะ ซ้อมใหญ่รับปริญญา นะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันนิดนึง วันนี้ก็มาเคลมเร็วไปเร็วเหมือนกัน <laughs> นะจ๊ะ วันนี้จะสีทองนะ พระชุดสีน้ำตาลนะจ๊ะ ก็รองพื้นเหมือนเดิม ใครมาแล้วเอ่ย ทักทายกันนิดนึงค่ะ เห็นแต่ตาแต่ไม่รู้ว่าใครอ่ะ หรือเม้นแล้วมันไม่ขึ้นอีก นะคะ เออลืมเลย นี่ตัวตัวนี้ ตุ้มเพิ่งใช้มาสองวัน นะคะ เป็นเซรั่มเขาบอกเซรั่มหน้าเงา เพื่อนส่งมาให้ใช้ ทีแรกเขาจะให้ซื้อบอกไม่ซื้อหรอก บอกเออมึงลองใช้ดูว่าใช้ดีอ่ะ งั้นเดี๋ยวจะรีวิวให้ถ้าใช้ดีจริงค่อยว่ากัน ใช้ใช้ไม่ดีก็ผ่านไปเนาะ <laughs> เราต้องมาบอกความจริง โลกโซเชียลเป็นเป็นเป็นโลกที่ดีอย่างนะ เวลามีอะไรเนี่ยเราจะพูดกัน ในเรื่องของความจริง ถ้าไม่จริงอ่ะวันดีคืนดีคุณก็ต้องโดนอยู่ดีอ่ะ แล้ววันนี้นะคะตุ้มก็ใส่บาตรพระสามองค์ แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้อาราธนาศีลภาวนา ยังไม่ได้ทำเลยมันยุ่ง รีบจัด นะคะ สวัสดีค่ะ ใครมาแล้วเอ่ย ถ้ายันใต้คอนะจ๊ะ วันนี้ลงรองพื้นนะ วันนี้ขอขอสวยอีกนิดนึง แต่เป็นทองน้ำตาลเป็นทองน้ำตาลนะคะ นี่จะสอนแต่งหน้าอย่างที่เรามีเครื่องสำอางกันอยู่นะจ๊ะ ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรให้มันวุ่นวาย ให้มันเปลืองตังค์นะคะ เราแบบบ้านๆนี่แหละ ลูกทุ่งลูกทุ่ง ไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะ แต่กล้าการันตีว่าสวยจ้ะ นะคะ เสร็จแล้วก็มาใช้แป้ง เบอร์ต้องอย่าใช้เบอร์เบอร์สองเบอร์สามได้หมดนะคะสำหรับคนผิวสองสี ถ้าคนคนผิวออกขาวๆหน่อยก็ใช้เบอร์สองจะดีกว่านะคะ จะพูดเร็วเนาะ ค่ะ ใครมาบ้างทักทายทักทายกันได้นะคะ กล่าวสวัสดีแล้วก็พิมพ์บอกชื่อนิดนึงตุ้มจะได้เรียกไม่ผิดนะไม่อยากเรียกชื่อใครผิดอ่ะ เดี๋ยวจะเสียความรู้สึกกันเปล่าๆเนาะ วันก่อนที่ไปส่งลูกนะ ผ่านตรงรัชดาโหรถติดแบบ สุดยอดวันนี้เขามีม็อบอะ แล้วคิดไม่ถึงว่าจะได้จะได้เห็นภาพแบบโอ้ย ผ้าขาวด่าสถาบัน รับไม่ได้ ทำอะไรกันลูก นะคะอ่ะ เรามาของเรากันดีกว่า นะจ๊ะ เห็นไหมคะเกลี่ยเกลี่ย เกลี่ย แป้งให้ทั่วหน้าก่อนนะคะสวัสดีใครเข้ามาแล้วแต่นะคะถ้าชอบดูก็เข้ามา มาดูนะคะเพราะว่าตุ้มสอนแต่งหน้ากันสดๆ ถ้าผิดหรือมีบางจุดที่มันต้องแก้ไขก็แก้กันเดี๋ยวนั้นให้เห็น นะคะตุ้มจะไม่ได้ไม่อัดคลิปมาเพื่อแก้คุณ คุณจะไม่เห็นความความเป็นจริงเนาะ แล้วเราอายุขนาดนี้แล้วบอกเลยว่า อ่า มัน มันไม่ได้แต่งกันง่ายๆนะคะแต่ปัญหาของใครก็ปัญหาของมัน แล้วถ้าหากว่าแต่งได้แล้วไม่ไม่สวยไม่ดีก็ ทำแล้วมีปัญหาตรงไหนที่จุดคุณน่ะแจ้งตุ้มมาแล้วเดี๋ยวตุ้มจะจะหาทางแก้ไขให้นะคะว่าอันไหนที่พอจะแก้ได้นะคะก็ใช้สีขาวก่อนนะคะใต้คิ้วจ้ะใต้คิ้วเหมือนเดิมนะคะ ไม่ไม่มีเม้นเลยอ่ะ ไม่เห็นเม้นเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วกับ Facebook หรือสัญญาณตุ้มเอง นะคะแล้วก็ ไล่ที่จมูกนะจ๊ะแล้วก็สีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลมาที่ข้างข้างดั้ง ใครไม่ไล่ช่างเขาเราต้องไล่ เพื่อให้เห็นโครงคิ้วนะคะยิ่งหน้าบานๆหน้า ก็ใช้คำพูด ธรรมดาธรรมดาบ้านๆนะถ้าหน้าเป็นกระด้งอย่างนี้ก็ต้องต้องใช้นะจ๊ะ ต้องต้องไล่ดั้งเพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราดูแคบขึ้น แคบลงไม่แคบขึ้น นะคะเสร็จแล้วเราก็ไล่ปั๊บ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 นะจ๊ะ แต่ถ้าว่ามันยังเห็นเด่นตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาใช้แป้งทับเอา นะคะ เสร็จแล้วก็ ใช้จิ้มจุ่มเหมือนเดิมง่ายที่สุด วันนี้ต้องใช้สีน้ำตาลนะเพราะเดี๋ยวต้องจะตั้งแต่งปักแต่งหน้าทอง นะคะเวลาทา เมื่อมันเวลามันออกกล้องมันออกมาเป็นออกสีชมพูเนาะ
จะปักหัวใจ หัวใจรักคุณนาน
แต่จริงๆสีมันเป็นมันเป็นสีน้ำตาลทึบๆเข้มๆ
สาวโรงงาน
เนี่ยกับกล้อง หายถึงมุมปากบนนะคะ เลยไม่ได้มาส่ง ส่งบุงส่งส่งพลังบวกให้กับห้องเอ่อเพจพลังบวก เจ๊ตุ้มเลย นะคะเวลาเม้มก็เม้ม เลยลงมาข้างล่างนิดนึง นะจ๊ะ สีน้ำตาลนะไม่ใช่มันไม่ใช่สี ไม่ใช่สีชมพูนะคะ แต่เวลาแต่งมามันเป็น สีนี้ไม่เป็นเงี้ย เห็นไหมคะแล้วเอาเนี่ยมาเบนที่ตาเบนที่ตาเพราะว่าอย่างที่ต้องบอกซ้ำๆ การที่ใช้ใช้พวกนี้มาเบนที่ตาเนี่ย สีมันติด ทนทั้งวันน่ะ ห้าปากเรายังมีสีอยู่ก็ เอาลงมาที่ใต้ตาล่างนิดนึง นะคะแล้วก็แตะแตะแตะมาหางๆหน่อยนะจ๊ะ ทำแบบบ้านๆเนี่ยแหละลูกทุ่งลูกทุ่งนี่แหละค่ะ ให้ความรู้แบบเราๆจะเด็กๆก็แต่งได้นะลูก นะคะ สอนให้สวยไม่ได้สอนให้เป็นอีเบอร์ นะจ๊ะแล้วก็เนี่ยมาแต้มที่แก้มเหมือนกันอุ้ย มันแห้งแล้ว ก็เอาตัวนี้ละกันนะคะแล้วก็เป็นมานิดนึงตึ๊ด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 นะคะ เร่งเร่งเร็ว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 เห็นไหมเห็นว่าเร็วไหมเขาดัน มารับเร็วก่อนเวลา นัดไว้ว่าลูกสาวเขาจะเลิกเลิกงานค่ำๆไปไปมา นั้นเลิกเร็ว ต้องของไปให้อาม่าอีก
ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณทำบุญไว้ด้วยอะไร
สีเข้มดีจังเลย นะจ๊ะเข้มก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้แป้งทบเอานะ นะคะมาถึงเวลาทาต้องถึงหางผมนะ หางผมเลยนะคะ มาเรียนเถอะจริงๆต้องสอนฟรีต้องไม่ได้คิดตังค์ นะคะแล้วก็ใช้ เสร็จแล้วก็ใช้สีน้ำตาลเหมือนเดิม นะ ไล่หางลงมา เนี่ยนะคะ ปลาย นะคะแล้วเกลี่ยขึ้นไป ให้ให้หน้ามีวีเชป นะคะ ห้องนี้เป็นเป็นห้องพูดคุยบ่นอะไรได้หมดนะมีอะไรเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ที่บางทีเราอึดอัดหลายๆเรื่องเรามานั่งคุยกันเรามานั่ง ดูซิปรึกษาหาทางออก นะคะมีอะไรที่เราพอจะคุยหาทางออกกันได้ก็ลองดูเนาะ สวัสดีจ้ะป้อม ขอบคุณมากเข้ามาชม เดี๋ยวต้องรีบรีบไป ไป ไปหาลูกวันนี้ ก็เลยมาแบบเร่งด่วนช่วงนี้จะไม่ได้มาทุกวันละ เพราะว่า มาทุกวันแล้วเวลาไปทำทำวิดีโอมันทำไม่ทัน นะคะเสร็จแล้วก็เอาตัวเงา เงานะคะ แตะที่เหนือแก้มนิดนึงให้มันดูแค่เงานะจ๊ะแล้วก็สีนี้มันเข้มไปใช่ไหมเราก็มาเบรนที่ เปลือกตานิดเดียวนิดเดียว ทำให้มันเห็นความเงานะคะ ทุกสีที่มีอยู่เอามาใช้ได้หมดเลยค่ะ บอกแล้วสวยได้ด้วยมือเราไม่ต้องไป ไปนั่งทำอะไรมากมาย เครื่องสำอางที่มีอยู่อะค่ะมานั่งหัดเลย วิธีการแต่งหน้าของแต่ละคนไม่เหมือนกันสมัยก่อนตุ้มสอนสมัยก่อนตุ้มทำแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ทำนานแล้วหลังจากที่ เลิกทำคลินิกแล้วนะคะก่อนหน้านั้นตุ้มจะทำทำทำทั้งสอนแต่งทั้งทำเป็นวิทยากรอะไรเงี้ยหลายๆอย่าง นะตอนนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็มาช่วยกันตรงนี้ทำแต่อสังหาก็ยังเบรกๆเรื่องอสังหาบ้างเพราะเจอ เจอมนุษย์มนุษย์ชั่ว <laughs> มนุษย์เจี้ย <laughs> นะคะอ่ะมาเสร็จแล้วเรามาที่หางตากัน นะคะทาอายไลเนอร์ดึงจากปลาย ปลายลงมาที่หางตาก่อนนะคะแล้วก็ทำโครง เดี๋ยวตุ้มจะเอาเอ่อ แล้วก็ดึงหางไปนิดนึงนะคะให้มันยาวๆหน่อย แล้วก็ลงมาที่หางตาล่างนิดเดียว ให้มันคมๆ ทำโครงเหมือนกันเห็นไหมแล้วก็ถมไป
ใครเคลึงให้สองเต้ากลมยามไว้สะเทือนสถานทั้งกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนา
อายไลเนอร์ใช้อย่างที่มันกันน้ำนะเพราะว่า เวลาไปไหนหรือเหงื่อมันออกนะมันจะได้ ได้ไม่มาเลอะตาล่างเคยเห็นไหมคะที่คนคนบางคนร้องไห้แล้วก็เป็นเส้นดำๆลงมาไม่ไม่ว่าจะเป็นมาสคาร่าหรืออายไลเนอร์ตัวนั้นมีผลกระทบทั้งสองอย่าง นะจ๊ะเสร็จแล้วเราก็มาในส่วนของใช้สีน้ำตาล ใช้น้ำตาลเข้ม
ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องถ้าได้มาเห็นหน้าน้องแล้วพี่
น้ำตาลเข้มตัวนี้นะคะวันนี้ก็หยิบอันไหนมั่วมาไปหมดอะนะคะน้ำตาลเข้มๆมันก็ไม่ค่อยเข้มนะ
เป็นคนเมื่อถึงที่ก็ตายฝ่าฝนด้น
เอาน้ำตาลที่ตัวที่ ไล้ดั้งกับข้างแก้มมานะคะ ตัวเดิม นะ แล้วก็มาทำให้มันเป็น ครึ่งวงกลมนิดเดียวนะคะ ไปปลายตานิดนึง นะจ๊ะ แล้วก็ตาล่างหน่อยนึง เหมือนกัน นะคะสองข้าง สวัสดีค่ะ ใครมาแล้วเอ่ย มันไม่ค่อยเข้มนะ ไม่ค่อยขลัง งั้นลงเป็น เอา ดำเขียวนิดนึงดีกว่า เนาะ ให้มันแมทกันนิดนึง สวัสดีค่ะ ขออนุญาตใส่แว่นนะ เราเราคนอายุมากสายตายาวนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ จุ๋ม คุณจุ๋มเหรอคะ จุ๋ม <laughs> เดี๋ยวตุ้มอ่านผิดอ่ะนะคะ ถ้าหากว่าพิมพ์อยู่อยู่ยังไงก็ พิมพ์ชื่อให้ตุ้มนิดนึงนะคะ ไม่อยากอ่านชื่อใครผิดนะ ไม่อยากให้เสียความรู้สึกกัน นะคะ ทีนี้เราก็มาที่ปลายตานะจ๊ะ ปลายตาจากหางอายไลเนอร์นะคะ ขึ้นไปนิดเดียว เป็นขึ้นครึ่งวงกลม นะคะ ขึ้นไปนิดเดียวทำให้เด่นที่หางเท่านั้น นะคะ คุณก็จะแต่งตามสไตล์ที่ที่ที่อยากอยากจะแต่งแต่ว่า ให้ดูสวยคมกันทุกคนนะคะ ก็บอกว่าถ้าเราสอนแต่งก็เราเราสอน สอนแต่งแบบบ้านๆลูกทุ่ง แต่สวยได้ด้วยมือเราค่ะ การันตี ตัวนี้ก็จะเป็น มาสคาร่าที่ตัวต่อขนตานะคะ ด้านหนึ่งมันจะเป็นไฟเบอร์ อีกด้านหนึ่งมันก็จะเป็นมาสคาร่าที่จะใช้ตัวไฟเบอร์ก่อนนะคะ มันจะเป็นสองด้าน ยี่ห้อ โอ ดี บี โอ นะคะ ไม่ได้ขายให้เขานะ เพียงแต่ใช้ดีแล้วก็มาบอกต่อกัน นะคะ เดี๋ยวที่หลังนุ่มจะกำหนดแล้วว่ามาเวลาไหน นะ แล้วก็ เพราะว่า ช่วงนี้มามาตามมาตามใจฉัน <laughs> ก็มาได้อาทิตย์ละสองครั้ง เท่านั้นนะคะ มาให้ความรู้กัน เดี๋ยวตุ้มจะไปให้ความรู้ด้านอื่น ที่ที่เพจเพจอื่นด้วย นะคะ จะมาลงเรื่องอสังหาละ แต่ต้องทำการบ้านกันนิดหนึ่ง เพราะข้อมูลต้องเป๊ะ ถ้าผิด ผิดนิดผิดหน่อยมันมันดูไม่ดีเลย นะคะ เพราะนั้นถ้าให้ความรู้มันต้องเป๊ะจริงสำหรับคนที่อยากจะทำอาชีพอสังหานะจ๊ะ อันนี้จะเป็นมาสคาร่าอีกด้านหนึ่งนะลูก เราเรียกลูกกันได้เนาะ เพราะป้าตุ้มป้าตุ้มแก่แล้วห้าสิบสามแล้ว เป็นคุณย่าแล้ว มีหลานๆนี่เป็นเป็นคุณย่าเรียบร้อยแหละ ลูกของหลานชาย นะคะ เห็นไหม ตัวนี้มันจะต่อขนตาพอเราใช้ไฟเบอร์แล้ว หลังจากนั้นเราก็มาใส่ในส่วนของ มาสคาร่าที่มันเปียกอีกด้านหนึ่งนะคะ มันก็จะยาวขึ้น เดี๋ยวเราปล่อยให้มันแห้ง ก็ใช้มาสคาร่าตัวธรรมดาน่ะในการทับมันให้มันเด่นขึ้น เพราะรุ่นรุ่นที่อายุมากหรือว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบต่อขนตานะคะ เพราะว่ากลัวไปไหนแล้วมันจะหลุดหรือว่าเลอะ ไม่ต้องมานั่งพก เอ่อ พกกาว แล้วมือเนี่ยขยี้ประจำเลย ถ้าพวกพวกที่ติดขนตานะ ถ้าเกิดว่าคนคนที่ที่ต่อก็ต่อไปเลยต่อถาวรไปเลย แต่ว่าไม่ไม่ชอบต่ออะ เห็นไหมมันยาวแต่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาเกลี่ย กับตัวที่เอามัสคาร่าธรรมดามาเกลี่ยอีกทีหนึ่ง นะคะทำให้มันยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นยาวจริงจัง วันนี้พอดีต้องรีบไปมอลูกพรุ่งคืนนี้พรุ่งนี้ต้องแต่งหน้าเขาแต่เช้า แล้วเบ้าหน้านางนี่แต่งยากมาก อีกอย่างหนึ่งที่ต้องแนะนำคนที่อยากแต่งหน้าสวยนะคะ ต้องกันคิ้วนะจ๊ะ ถ้าไม่กันคิ้วแล้วเราแต่งหน้าได้ไม่ค่อยสวย แต่ไม่ต้องไปนั่งคาดหวังว่า กันแล้วขนคิ้วมันจะขึ้นเหมือนเดิม ไม่ขึ้นแล้วล่ะค่ะ แต่การแต่งหน้าของคุณจะเปลี่ยนไปจะสวยขึ้น ไม่เห็นเม้นเลยจริงๆนะเนี่ย มันเพราะโทรศัพท์หรือเพราะอะไรอ่ะ เป็นก้อนละ เป็นก้อนเดี๋ยวต้องจะใช้สอนอ่าใช้ตัวมัสคาร่าธรรมดาเอามามาแต่งเพิ่มนะคะ จะได้มามาเกลี่ยมันออกนะจ๊ะ ใครมาบ้างแล้วคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ กดหัวใจกด กด กดไลค์นะ เราก็ไม่ค่อยถนัด เราสนเราสนใจแต่เรื่องสอน แล้วก็บอกและก็แนะนำแต่สิ่งดีๆจริงๆ เท่านั้นเอง นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็มาคิ้วก่อนกันต่อเลย ไม่ดีเลยนะเร่งด่วนแต่เร่งด่วนประจำ นะคะ เราก็เอาตัวนี้ ใต้ดั้งนิดนึง นะคะ ของตุ้มจะมีของมีอยู่ตัวนี้มันของหลายยี่ห้อค่ะที่ตุ้มมีอยู่ นะ แล้วก็ใต้คางนิดนึง เพิ่มความเงา แล้วก็ มุมปากหน่อยนะคะ คิ้วก่อน คิ้วนี่ต้องขออนุญาตในการใส่แว่นนะคะ จะใช้ตัวนี้สอน มันเล็กดี เวลาทำอะไร อ่ะ ใช้อย่างหมุนนะคะ วันนี้ก็จะไม่ได้เอาเข้มอะไรมากก็คือ หางเอาจะเอาเล็กหน่อย ก็ดึงมันขึ้นไป จากข้างกลางคิ้วล่างนะคะ ดึงมันขึ้นไป เฉียงเฉียง ดึงขึ้นไปนะคะ แล้วก็ พอถึงสุดคิ้วแล้วลากลงมานิดนึง เห็นไหมฮะ แล้วถึงจะมากลางคิ้วบน วันนี้ไม่ได้ทำคิ้วใหญ่นะคะ ไม่ได้ทำคิ้วกลาง ทำคิ้วค่อนข้างเล็ก แล้วก็กลางกลางคิ้วบนเช่นเดียวกัน ทำให้เป็นโครงก่อนเห็นไหมฮะ อันนี้เหมือนกัน จะเห็นคิ้วจริงที่มันเหลืออยู่ ไม่ต้องมาซีเรียสมัน เดี๋ยวเราใช้สี สีขาวถมอีกทีหนึ่งในการปิดนะคะ แล้วก็กลางคิ้วล่างเช่นเดียวกัน ดึงมันขึ้นไปเป็นสี่สิบห้าองศา นะคะ แล้วก็ ลากลงมานิดเดียว แล้วก็กลางคิ้วบนนะคะ เห็นไหม ข้างนี้มันจะใหญ่กว่าข้างนี้นะ เราก็ต้องมาปรับอีกนิดนึง ก็ต้องดูนะคะ ไอ้ที่ที่มันใหญ่กว่าเนี่ย ข้างบนมันสูงกว่า หรือข้างล่างสูงกว่า นะคะ แล้วก็มาที่กลางคิ้ว เดี๋ยวแก้ไปแก้มาคิ้วใหญ่ซะงั้น เห็นไหมคะ แล้วเสร็จแล้วเราเอาดินสอมาถม นะคะ ดินสอเท่าที่มี อันนี้ก็ราคาถูกตามตลาดทั่วไป นะคะ แต่ว่าตุ้มชอบใช้ แล้วก็จะมีของ Beauty Buffet มีของแบรนด์ มี มี มีหลาย หลายยี่ห้อ ก็แล้ว อย่างที่บอกว่าตุ้มสอนแต่งหน้าไม่ได้เน้นว่ามาขาย คุณมีอะไรก็ใช้อย่างนั้น เอามาลองดู แต่ถ้า ถ้าแน่ๆที่เขียนเนี่ย หัดมาเขียนที่ฝ่ามือก่อน ว่ามันเขียนออกไหม ถ้าเขียนแล้วต้องขูดหนังเนี่ย แนะนำว่าอย่าใช้ขนคิ้วมันหลุดตามไปด้วยนะจ๊ะ อ่ะทีนี้เราก็ถม ถมมาถึงหัวนิดๆนะคะ ถมมาถึงหัวบนนิดๆนะคะ แล้วก็ถมข้างนี้เช่นเดียวกัน อันนี้ไม่แหลมละ เราก็ใช้เล็บนิ้วกรีดมานิดนึงนะคะ อ่า เสร็จแล้ว ถมเสร็จแล้วทีนี้ก็ใช้ในตัวแปรง แปรงเนี่ย ด้านที่เราหมุนแล้วก็ทำโครงนะคะ มันจะมีมีแปรงตัวนี้ แปรงเนี่ยเราใช้บ่อยครั้งแล้วมันก็จะติดสีอยู่แล้ว เพราะนั้นการใช้เนี่ยมาปัดที่ปลายคิ้วก่อน เพื่อให้มันติดสี มากกว่าเดิม แล้วก็เกลี่ยให้มัน เท่าๆกัน ให้สีมันกระจาย แล้วถึงจะขึ้นมาที่หัวคิ้วนะคะ ค่อยๆดึงไป เบาๆนะคะ ดึงๆไป เห็นไหม หัวคิ้วมันจะธรรมชาติ เห็นไหมคะ ข้างนี้เช่นเดียวกัน เอามาที่ปลายก่อนนะคะ เพื่อดึงสีทั้งหมดก่อน ถึงขอบบนเลยนะคะ ค่อยๆ ถึงขอบบน นะจ๊ะ เสร็จแล้วถึงจะมาที่หัวคิ้ว นะคะ แล้วก็ดึง เห็นไหมคะ คิ้วเราจะไม่เป็นปิง คิ้วเราจะสวย ถ้าอยากว่า ถ้าอยากจะให้สอนแบบปริงแบบแท่งๆก็บอกมานะ เดี๋ยวจะสอนให้ แต่เคยมีคลิปเก่าๆแล้วที่ตุ้มสอนเอาไว้นะคะ ก็ย้อนดูเอาเนาะ อันนี้เราก็ใช้มัสคาร่าที่มันหมดแล้ว แห้งแล้ว แต่ไม่ใช่แห้งจัดๆนะคะ แห้งที่ยังพอมีน้ำอยู่ นะ อย่างเงี้ย ยังพอแตะออกนะคะ มา มาดึงคิ้วเพื่อให้เป็นเส้นขน ดึงขึ้นก่อนที่หัวคิ้วนะคะ ดึงขึ้นนะ ปัดขึ้น ให้มันตั้งอะจ้ะ อ่า พอปัดตั้งให้มันมีขนคิ้วแล้ว ถึงจะดึงด้านข้าง นะคะ ไล่มา ถ้ารู้สึกสีอ่อนไป ก็ทับไปอีกทีหนึ่งนะคะ ปัดขึ้น มันจะมีหัวคิ้วอยู่ ทีนี้เราก็มา เอาถัดลงมานะคะ เพื่อให้เพื่อให้คิ้วเป็นเส้นสวยงามนะคะ ข้างนี้ก็เช่นเดียวกัน ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นด้านบนก่อนค่ะ เพื่อให้เห็นขนคิ้วก่อนนะ ให้ขนคิ้วเรียงกันก่อน เสร็จแล้วถึงจะมาแค่ครึ่งเดียวไม่ต้องสุดนะคะ ดึงมา ด้านข้าง นะคะ ให้มันเป็นเส้นคิ้วเหมือนกัน นะคะ ถ้าหัวมันยังไม่สวยพอก็กลับไป กลับไปดึงมันใหม่ นะคะ แค่นี้เอง บางคนอาจจะมองว่ายากมันไม่ยากค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าปัดไปแล้วเนี่ยใช้ใช้ตัวมัสคาร่าที่มันมีสี มีสีหรือว่ามีมีมีน้ำเยิ้มๆอ่ะมันจะทำให้ คิ้วเป็นก้อนแล้วไม่สวยนะคะ ทีนี้ ตาใช่ไหม เมื่อกี้เราใช้ตัวต่อขนตา มัสคาร่าที่ต่อขนตาที่ใช้ไฟเบอร์ จากตัวนี้แล้ว เพราะนั้นเอาเอาไปไหน เราก็มาใช้มัสคาร่าธรรมดาค่ะ ในการ ทำให้มันเข้มขึ้น มองไม่เห็นไหมจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะคะ เพิ่ม ถ้าหากว่ามันเป็นก้อนนะคุณใช้หัวมันเนี่ยเกลี่ย ขนตามันจะกระจายออก นะ เนี่ยมันจะเข้มขึ้นเห็นไหม เข้มขึ้นยาวขึ้น และเดี๋ยวรอให้แห้งเราดัดได้ด้วยมือ หรือใครจะ ใช้ตัวดัดต้องไม่แนะนำเพราะว่าอันนี้ไอไอตัวที่ต่อขนตาแล้วมันเป็นไฟเบอร์เดี๋ยวมันจะหลุดนะคะเดี๋ยวเราจะใช้มือในการ ดัดมัน นะคะอันเนี้ยเป็นก้อน แล้วก็ใช้หัวมันเนี่ยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยออก อันนี้เกลี่ยไม่ออกแล้ว อันนี้เป็นปั้นอยู่ก้อนเดียว อ่ะโอเคเกลี่ยออกแล้ว นะแล้วก็ ปัดขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ปัดให้มันหนาดูเข้มขึ้น นะคะ เห็นไหมเอ่ยอันนี้มันแตกแต่ว่ามันแตกแตกยังแตกเป็นก้อนอยู่ ค่อยๆนะคะไม่เป็นไรเราแก้ได้หมด นะจ๊ะใช้หัวมันเนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆเกลี่ยออก มันก็ยังยาวอยู่เห็นไหมคะ แต่ว่ารู้สึกไฟเบอร์น่าจะมีหลุดไปบ้าง แล้วก็มาขนตาล่างนิดนึงนะคะปลายปลายหางๆเพื่อให้ตาคม นะถ้าหากว่าในในส่วนของปากเนี่ยมันมันไม่ค่อยเด่นใช่ไหมมัน อืมเราใช้สีทอง ได้ค่ะใช้สีทองที่ที่เรามาเบนเบนเบนตาหรือว่าทองทองนี้ก็ได้ยี่ห้อนาสนะ แตะไปข้างล่างค่ะ แล้วปากจะเงา เงาน้ำตาลเลยแหละ อุ้ยจะทำไงนะว่าให้ให้เห็นสีชัดๆว่ามันสวยมาก นี่ค่ะ มันเป็นน้ำตาลทองอ่ะสวยอ่ะ นะคะก็เสร็จแล้วเตรียมตัวไป เต <laughs> รียมตัวไปไปหาลูกแล้วค่ะ นะคะไปนครปฐมก็ใช้เวลานิดนึงนะคะก็วันนี้ต้องใส่บาตรมายังไม่ได้อาราธนาศีลภาวนาเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ มาส่งส่งบุญกันก่อน นะคะ เนาะก็ผมก็อยู่ทรงนี้เดี๋ยวฉีดสเปรย์นิดหนึ่ง ก็ออกออกได้แล้วนะคะ แค่นี้เอง เล็กๆจิบๆง่ายๆสบายๆสวยสวยแบบเราบ้านๆถูกไหมคะ ก็ทีนี้ก็ใช้แป้งก่อนในการทับไม่ให้ไอ้เงาๆเนี่ยมันลอย นะคะทับไปเลย แล้วก็ข้างข้างจมูกด้วยนะคะ เนี่ยมันจะไม่ลอยและหน้าหน้ามันจะดู เอ่อแต่งแล้วก็สวยธรรมชาตินะคะ อืม แค่นี้แหละเหมือนชมพูนะแต่จริงๆออกทอง น้ำตาลทองทองแล้ว สีมัน สีกล้องทำไมมันเป็นแบบนี้ไม่รู้ไม่เข้าใจ นะคะก็ต้องขอบคุณคลิปนี้กันเท่านี้นะคะย้อนกลับเนาะย้อนไปดูนะคะสอนแต่งหน้าในเพจ เพจ Facebook นะคะเพจสอนแต่งหน้าสาวห้าสิบนะคะจะมีตั้งแต่แต่งแขกแล้วก็ แต่งสอนบัณฑิตแต่งหน้าแล้วก็รุ่นเราเรามันมีหลายหลายเฉดสีนะคะที่อยากจะแต่งก็แต่งได้ได้แบบง่ายๆคิ้วก็จะมีหลายๆสเต็ปเป็นคิ้วหนาคิ้วบาง นะ ตอนนี้เดี๋ยวไว้ว่างๆน้ำจะหาหุ่นที่หน้าแปลกๆแล้วก็เอามาแต่ง มาแต่งให้ดูว่าบางทีหน้าบางคนเขาแต่งกันยากทำยังไงนะคะแต่งให้สวยนะจ๊ะ ก็คุณที่ทำมาวันนี้เออตอนนี้ก็ อี พี ที่สี่สิบเจ็ดแล้วนะคะ ก็ต้องลาทุกคนกัน วันนี้แค่นี้นะคะขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูไลฟ์กันมองไม่เห็นเลยเม้นเนี่ยไม่รู้ ไม่รู้ Facebook มันเป็นอะไรต้องขอบพระคุณกันณที่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอให้โชคดีขอให้ร่ำรวยมีความสุขสมความปรารถนาสำเร็จการงานการเงินคนดีๆเข้ามามาในชีวิตแบบท่วมท้นเลยนะจ๊ะบ๊ายบายกันแค่นี้ค่ะไปแล้ว บ๊ายบาย ไหนอะมันมันมันเป็นชมพูอะ จริงๆน้ำตาลทอง ยังไม่ไหวจะยังไม่วายบ่น <laughs> ค่ะบ๊ายบาย